大家好สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้จะมาเรียนบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการทักทาย ภาษาจีนคือ问候问候ก็คือการทักทายนะคะ ไปเราจะมาดูคำศัพท์ ซึ่งพวกเราได้เขียนไปแล้วคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า早上好早上好แปลว่าสวัสดีตอนเช้า เสี่ยหวูห่าวเสี่ยหูห่าว สวัสดีตอนบ่ายหวานช่างห่าวหวานช่างห่าว สวัสดีตอนเย็น ต่อไปนะคะคำว่าหนีข่าวหนีข่าว แปลว่าสวัสดีคำนี้ใช้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ กล่าวทักทายใครก็ได้เราใช้คำว่าหนีข่าวนะคะต่อต่อไปนะคะ การทักทาย มาดูคำศัพท์คำที่หนึ่งหนีข่าวหนีข่าว แปลว่าสวัสดีคำที่สองต้าเจียหาวต้าเจียหาว แปลว่าสวัสดีทุกคน ต่อไปคำที่สามหนีเมิ่นหาวหนีเมิ่นหาว แปลว่าสวัสดีทุกคน คำที่สี่นะคะ老师好老师好แปลว่าสวัสดีคุณครู ต่อไปคำศัพท์คำที่ห้าป้าป่าหาวป้าป่าหาว สวัสดีคุณพ่อ ต่อไปนะคะคำศัพท์คำที่หกมาหมาหาวมาหมาหาว สวัสดีคุณแม่ มาหมาแปลว่าคุณแม่นะคะคำศัพท์ป้าปะแปลว่าคุณพ่อ อันนี้คือการทักทายคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่อยู่ในบทที่หนึ่งที่เราเรียนวันนี้นะคะ